เลยนะคะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทเป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายนะพี่ผ้าดีมากๆเป็นงานตัวแพงนะลินินผสมฝ้ายนะพี่ส่วนด้านหน้านะคะพี่งานจะเป็นคอปกแบบนี้นะแล้วก็กระดุมมุกตรงนี้นะคะพี่แกะได้จริงทุกเม็ดกระดุมมุกนะพี่ตัวนี้จะเป็นกระดุมมุกนะคะพี่ แกะได้นะพี่อันนี้เรามาติดไว้ให้นะสีเดียวกับตัวลูกไม้เลยนะคะพี่และลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนี้เลยค่ะพี่ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีแล้วพี่ดูชายกระโปรงนะ ไม่ได้ตัดชายตรงเป็นงานตัวแพงเลยค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบนะคะพี่ส่วนด้านหลังผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เป็นผ้าตัวแพงพี่ต้องเคยเห็นผ้าตัวนี้พี่ต้องเคยสั่งผ้าตัวนี้ผ้านะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะลินินผสมฝ้ายนะส่วนด้านหน้านะคะพี่ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะพี่และก็มีซับในตรงลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีเลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วงานเป็นชุดเดทนะคะพี่แนะนำนะอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆและผ้าไม่พองนะทรงแบบนี้เลยค่ะพี่ ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบนิ้วนะคะพี่ชุดเดทลินินผสมฝ้ายเอาไปแค่สองเจ็ดเก้าตัวนี้บอกเลยเป็นงานตัวแพงจริงหน้าร้านสามสิบห้านะพี่ในช่องเราให้แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้เวลาพี่สั่งนะบอกรหัสและตามด้วยสีนะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะพี่อย่าลืมจำรหัสนะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะตัวนี้เรียกสีกรมนะคะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเรียกสีส้มชานะพี่สำหรับแม่ค้ามันไม่เข้มจัดเท่าส้มอิฐนะตัวนี้ขอเรียกสีส้มชาแล้วกันนะคะพี่ให้แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่งานเป็นชุดเดทลินินผสมฝ้ายลูกไม้อย่างดีเลยให้แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะสีดำนะคะพี่ดำสนิทเลยดำสวยเลยและสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวมิ้นนะขอเรียกเขียวมิ้นนะคะพี่มันจะเป็นเขียวอมฟ้านะขอเรียกเขียวมิ้นจะเป็นเขียวอมฟ้านะขอเรียกเขียวมิ้นนะให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งนะคะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทนะพี่ลินินผสมฝ้ายลูกไม้อย่างดีแบบนี้เลยงานสวยมากๆให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวมิ้นนะสีนี้จะเป็นเขียวมิ้นนะคะพี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะพี่ตัวนี้เป็นสีดำนะสีนี้นะคะพี่ส้มชาสำหรับแม่ค้าเห็นเป็นสีชานะพี่แม่ค้าว่ามันไม่ได้เข้มจัดเท่าส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้มีส้มเดียวลูกค้ามีส้มสีเดียวเป็นส้มชานะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะตัวนี้และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีกรมนะคะพี่ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะงานสวยมากๆตรงนี้เอาไปแค่สองเจ็ดเก้าค่ะพี่